กบ
กบ
ซินิตไปดูต้นอะไรมา
โกโก้
ไหนโกโก้อยู่ตรงไหน
หนู
ไหนพาไปดูหน่อยสิโกโก้อยู่ตรงไหนครับ ไหนไหนไหน ไหนพาป๊าป๊าไปดูหน่อย
กบจริง
ไหนโกโก้อยู่ตรงไหนครับ
หนู
ไหนพาไปดูหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
ได้ครับ ไหนซินิตพาไปดูหน่อยครับ
ตอนนี้ไหม
ไหน ดังนี้
ไม่ใช่ลูกต้องเข้าทางเมื่อกี้ที่หม่าม้าพาหนูไปดูอะลูก ไปเข้าทางไหนนะเมื่อกี้อะเข้าทางไหนนะ
หนู
ไหนไหนไหน
ไปพาป๊าป๊าไปดูไป
ไหนพาไปดูหน่อยครับ โกโก้อยู่ตรงไหนนะ
มาหนู
ไหนไหนไหน ไหนชี้ให้ป๊าป๊าดูหน่อยได้ไหม ไหนครับ ไหน
โกโก้ ก็อันนี้
ไหนลูก
ก็ เห็นไหม
ไม่เห็น
ก็
ไหนครับ
ก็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 
ไหน
นี่ก็
นะ ว้าว
ว้าว
นี่ครับ โกโก้ โกโก้ลูกเบ้อเร่อเลย ใครพามาดูนะเนี่ยชี้นี่ชี้นี่ไหนชี้ชี้ดิโกโก้อยู่ตรงไหนครับ
นูนหมานูน
ใช่หรือเปล่า
ติดมาดูนะ
อยู่ตรงไหนนะครับ
นูน
นู่นเหรอ พี่ซีเคยเห็นไหม
เห็น
เหรอ
ไม่มี
มาแล้วครับ มาแล้ว มา ออกมา พอแล้วครับ
ก็
มา ออกมาครับ
ก็ ก็
ระวังครับ
ลิงก็ไหน
ดูไปแล้วไงลูก
ลิงก็
ฮะ
ลิงก็ ที่ไหน